นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวเน็ตไอดอล นักร้องลูกทุ่งสาวคนงาม แอนอรดี มีชื่อเล่นว่าแอน มีชื่อจริงว่านิชนันท์ อินทศร มีชื่อเกิดคืออรณี อินทศร เป็นบุตรธิดาของคุณพ่ออำนวย อินทศร และคุณแม่สุรินทา เนืองมัจฉา มีน้องชายคือ นายอัธชัย อินทศร หรือน้องอาร์ต จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น และอุดมศึกษา สาขาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต แอนอรดี เริ่มต้นเข้าสู่วงการโดยการเข้าร่วมประกวดร้องเพลง วงดนตรีลูกทุ่งชิงช้าสวรรค์ปีที่ห้า ทางช่องเก้า ต่อมาภูศรีวิไลได้ชักนำเธอเข้าสู่วงการเพลง โดยได้เริ่มทำเพลงกับค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ มีผลงานอัลบั้มชุด อัลบั้มเพลงชุดแรกคือ ผู้หญิงคนนี้มีดีที่รักจริง และผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอก็คือ โทษดูหลายอายาวา โดยใช้ชื่อในขณะนั้นว่า แอนชยดา การเข้าสู่วงการหมอลำของแอนอรดี เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่น ไปประกวดร้องเพลง และทำให้เธอได้รับรางวัลชนะเลิศในการขับร้องเพลงลูกทุ่ง และทางกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ได้มอบรางวัลเยาวชนต้นแบบของการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้เธออีกด้วย และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อสันติ หรือพ่อดาบสอ เจ้าของวงประถมบันเทิงศิลป์ มาชักชวนให้เธอไปร่วมวงด้วย จึงมีโอกาสไปฝึกร้องฝึกรำที่วงประถมบันเทิงศิลป์ และมีคนรู้จักในด้านหมอลำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอนอรดีได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับวงศิลปินภูไทยของคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ และได้ใช้ชื่อว่า ฝ้ายนิชนัน เป็นชื่อในวงการในช่วงนั้น เธอได้รับการตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลง แฟนหมอลำเป็นอย่างมาก จากบทรจนาในลำเรื่องต่อกร เรื่องสังทองเงาะป่า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอได้กลับมาสังกัดกับค่ายปฐมบันเทิงศิลป์อีกครั้ง กับบ้านหลังเดิม และเธอได้กลับมาใช้ชื่อว่า แอนอรณี จากนั้นเปลี่ยนมาใช้เป็นแอนอรดีในปัจจุบัน ที่มาของฉายาหมอลำเน็ตไอดอล ด้วยหน้าตาที่สวยน่ารัก และกิริยามารยาทที่งดงามและเป็นกันเองของแอนอรดี ทำให้มีแฟนคลับแฟนเพลงมาขอถ่ายรูปเธอ ทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีอยู่ไม่ขาด จนได้รับฉายาว่าหมอลำสาวเน็ตไอดอล การเข้าสังกัดหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่แอนอรดีได้ประกาศอำลาจากหมอลำเสียงวิหก เธอก็ถูกทาบทามจากหมอลำหลายๆคณะ จนสุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจย้ายเข้าไปร่วมงานกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหมอลำเพลินชื่อดังจากจังหวัดมหาสารคาม และทำให้แอนอรดีได้ร่วมงานกับคุณพรพิรดี ราชินีหมอลำเพลินชื่อดังแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะนั้น และยังได้ร่วมงานกับตลกชื่อดัง ประจำวงอย่างยายแหลมอีกด้วย ล่าสุดแอนอรดีได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่แวบแวบ ฟังแล้วอยากออกไปเต้นหน้าฮ้านกันเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นคุณแอนอรดีก็ได้ประกาศอำลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเธอก็ขึ้นเป็นศิลปินอิสระและตั้งวงอรดีอรดีแบนด์ขึ้นมา ปีแรกจนถึงปีนี้อรดีแบนด์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทำให้มีแฟนคลับแฟนเพลง ต่างไปให้กำลังใจเธอหน้าเวทีและเจ้าภาพก็จ้างเธอไม่ขาดสาย จนล่าสุดแอนอรดีได้แต่งงานกับหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อย คุณบอยสิริชัย หลังจากที่คบกันมาหนึ่งปี เธอก็ได้ตกลงปลงใจ แต่งงานกับหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย และหลังจากนั้น เธอก็ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารร่วมในวงหมอลำใจเกินร้อย และวันนี้ซ้อแอนอรดีคือซ้อใหญ่แห่งหมอลำใจเกินร้อย ทำให้มีแฟนคลับแฟนเพลง ทั้งแฟนคลับของแอนอรดีเอง และแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ก็ต่างเทใจให้ทั้งคู่ บ้านฮัก เอ บี เป็นบ้านฮักที่เหนียวแน่น แฟนคลับแฟนเพลงเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจอดราม่าเจออุปสรรคอะไร แฟนคลับแฟนเพลงก็พร้อมที่จะออกมาให้กำลังใจและปกป้องพวกเธอ และในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา คุณแอนอรดีและคุณบอยสิริชัย ก็ได้ปล่อยผลงานเพลงคู่เพลงแรก ที่ร่วมงานกับทางค่าย Top Line Music คือเพลงจันทานจันทา ปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ฟินได้อินไปกันตามๆกัน และเพลงนี้ยอดวิวมาแรงอย่างต่อเนื่อง ทะลุ หนึ่งล้านแปดแสนวิว ภายในไม่กี่วัน และก็ติดแฮชแท็กมาแรง ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ และล่าสุดวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา เธอก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่สองตามมาติดๆ คือเพลงในใจอยากได้สอง ร้องโดยคุณแอนอรดี ปล่อยออกมาในช่อง YouTube Top Line Music Official อย่าลืมเข้าไปฟังไปกดไลค์กดแชร์ ไปปั่นยอดวิวช่วยเธอกันนะครับ และล่าสุดรายการหมอลำไอดอลที่คุณแอนอรดีและคุณบอยสิริชัย ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในรายการ ไปเป็นกรรมการของทางทีมสีเหลือง คือทีมหมอลำใจเกินร้อย คุณแอนอรดี คุณบอยสิริชัย และคุณต่ายสุวนันท์ และล่าสุดทางรายการหมอลำไอดอลก็โพสต์ถึงคุณแอนอรดีไว้แบบนี้ครับ หมอลำสาวเน็ตไอดอลคนแรกของประเทศไทย นอกจากความสวยและความเก่งของเธอที่ทุกคนยอมรับแล้ว ครั้งนี้เธอจะมารับบทบาทหน้าที่ค้นหาดาวดวงใหม่ กับการเป็นโค้ชจากทีมหมอลำใจเกินร้อย หมอลำไอดอล ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และรับชมพร้อมกันแบบเต็มอิ่ม พร้อมเนื้อหาสุดพิเศษ uncut ทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ครับ และนี่ก็คือหมอลำสาวเน็ตไอดอลคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยครับ เธอคือแอนอรดี ซ้อใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ส่วนวันนี้ทางแอดมินก็ได้นำข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับซ้อแอนอรดีและหมอลำมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ